สบายดีก่อนลูก สบายดีป้าลุงแล้ว สบายดีเด้อป้าลุง นี่ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องวาสนา อยู่เฮือนอาทอง อันนี้ มาเล่นนำเฮือน เล่นเฮือนอาตองนี่ แม่เพิ่นอาบน้ำ ให้แม่เพิ่นอาบน้ำสระผม บ่ลูก อาตองติ อุ้ย เบิ่งหมอนตกนี่ เฮ้ย บายดีก่อน บายดีก่อน บายดีงาม เอ้ย ไปแล้ว หมูยองได้ลูกเอ้ย หมูยองได้นะ หมูยองสกาดได้นะ จ้ะ บายดี อาสิแกะให้ บายดี บายดีก่อน บายดี อาสิแกะให้ ของกาด อุ้ย ของสาวกาด อีหล่าบายดี บายดี นบมือนำ นบมือนำเลย อุ้ย ดู <laughs> คนเก่ง อ่ะ หนู หนู ใช่หนูนะลูก ใช่หนูนะ โอ้ย หนูแล่นขึ้นเทิงผู้ แล่นปะหลานข่อยบ่ หนูนี่เนาะ บายดีนะ บายดีกับมือพร้อมเลย บายดี มัดผมงามแท้อันนี้ เอ้า หนูตัวใหญ่นี่ คือมันล้มเรื่อยแท้บ่ หนูใหญ่นี่ ใช้ลูกมันไปทางใด ลุกขึ้น อุ้ย หนูใหญ่นี่ อุ้ย หนูใหญ่นี่ มาเฮ็ดหลานข่อยหยังเด้ หนูใหญ่นี่ บ่รู้บ่ หนูใหญ่นะ ใหญ่แฮงบ่หนู ตีหนูนะ อุ้ย มาเฮ็ดหลานข่อยนี่ ไปตีมันเลยเด้ หนูใหญ่เนาะลูกเนาะ อยู่เฮือนอาทองนี่แหละ หนูใหญ่นี่ อาต้อง อยู่เฮือนอาต้องอยู่แหละ หนูใหญ่นี่ ระวังตกหนู ขุบหนูใหญ่อีกเด้อ มาเล่นนำอา อาต้อง อาต้อง เฮ็ดหยังนะ นมไผนะ นมไผลูก นมไผ นมสาวกาดนะ เบิ่งกระโปรงนะ นมสาวกาดบ่ลูก แม่นบ่ นม อุ้ย แบมสาวกาดแตกแล้วฮะ ตุ้ยอะฮะ แตกใส่ตาตุ้ยอะฮะ มื้อนี้สาวกาดกินยังนะ ฮะ กินบ่ นมสาวกาดกินบ่ กินบ่เปียก อีหล่าสิกินบ่เปียก ฮะ สาวกาดกินเปียกได้นะ สาวกาดกินเปียกได้ อาซื้อ เอ้ยสกาดย่างมา สกาดย่างกินน้ำ สกาดกินน้ำได้ลูก สกาดกินน้ำสกาดไปย่างมาหาเจ้า
คือหลายเนาะตั้งแต่ ไม่เห็นด่างมันยาก
มาเล่นน้ำเลย ย่านไผย่านไผ ย่านไผ คือใส่ชู
แหมตอนนั้นเอิ้น
เอามอนบางไว้ใช่เอามอนบางไว้ใช่
บัดนี้พ่อจะบ่มาใกล้
บ่ย่านเขากาดบ่ ย่านแล้วย่านน่ะเราบ่ได้เป็นหยังเรางามได้น่ะ เราสิงามไปได้นี่
ย่านแล้วนั่นเนาะบ่จักอื่นบ่จักตาดำนี่
บ่ละ ย่านแล้วหยัง เรางามได้เราสิงามได้ลูกเอ้ยนะ ถ้าอาเฮ็ดเจ้าสิบ่ย่านอาบ่ซะ อือ เจ้าสิบ่ย่านอาบ่อาเฮ็ดคือชาวกาดดิ ฮะ เจ้าสิบ่ย่านบ่ลูก หือ มื้อนี้เรากินเปียกเจ้าบ่อยากกินน้ำเหล้าบ่เปียก หือ บ่เจ้าบ่อยากกินน้ำเหล้าบ่เปียกใจก่อนทูจ้าก่อน จ้านบมือน้ำคนงามคนงามของอา ทูจ้าเลยค่ะทูจ้าแล้วค่ะทูจ้าด้วยค่ะ ทูจ้าจ้าด้วยคนงามของอานี่ไว้ เออมิวมิวมิวอะทูจ้าได้มิว วัชนาบ่ทูจ้านี่ หาได้มิวสิทูจ้าอะไรไว้ทูจ้าไว้ สอนได้มิวดูสอนได้มิวดูทูจ้าแนวใดลูก จ้าใช่บ่ เออมุยมิวมิวจ้าให้จังไรมิวจ้านะลูก มิวให้จังไรลูก
ไปเบี้ยว
ไปเวียกใช้มิวเมื่อเฮือนเนาะ
ไปเบี้ยในบ้าน
เมื่อเฮือนไม่ตู้
เมีย
เมื่อเฮือนตู้แล้ว
เมีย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 เพื่อนในตู้เลย
เมื่อเฮือนไม่ตู้แล้วเอาหมอนปิดตาอย่างนี้ วาดได้ค่ะวาดได้ค่ะ เอาใช้ปลาบุญนะปลาบุญนะ ใช้ลูกเอาอิหยัง ใช้ปลาปลานะ ปลาปลาไปใช้ ปลาปลาไปใช้ ปลาบุญไปใช้ ปลาไปใช้ หืมปลาปลาไปใช้ลูก ปลาไปใช้ปลาไปเวียกบ่ปลานะ หืม ปลาวาดนาไปใช้ ปลาไปใช้ หืม เอา ปลาไปใช้ปลานะ ปลาไปเวียกหาเงินชื่อหยัง ชื่อหยังชื่อแม่แม่ไผ ชื่อแม่แม่ไผลูก ปีนขึ้นไปเอาปีนขึ้นไปตกนะเอา เป็นหยัง
ยังจะไปต้อง
เป็นหยัง เป็นหยัง วาสนาเป็นหยัง
ไป
ฮะ
ตุตีไฟเฮ้
หยังนะ ว่าหยัง ใช่แม่จอยนะ แม่จอยอาบน้ำบ่ เห็ดเด้อโทรศัพท์สกาดเด้อสกาดให้เด้อ ตกหนา หัวโปกหันเจ็บใด เจ็บใด เอา กัดหัวไว้เจ็บหัวได้ นั่งอยู่หันแล้วบัดนี้นั่งอยู่ห้องนั่นแหละ ไอ้นางรีโมทโทรศัพท์ได้ ไม่เป็นโทรศัพท์ได้โทรหาป้าป๋าบ่ได้ดอก ญาติยังกาดกินผู้ กาดกินอยู่โต๊ะผู้ ญาติแล้วเนี่ยนะ คือเนาะ
เราควรออกไป
ฮะ ปิดแน่นี่ป้าลุงเชนนะปิดไว้เดี๋ยวป้าลุงเชนนี่ เออปิด อายป้าลุงนะนี่ ปิดโมะนี่ปิดโมะไว้นี่เออ เอาหมอนทับไว้เอ้ยลูกป้าลุงเชน อายอาย อายเบาเด้ อายบ่อายเบาบ่ อู้ยันผู้เบาเห็นได้ ยันเบาเห็นได้ กินบ่ กินบ่เปียก กินไหม กินบ่ กินบ่ กินบ่อาสิขอให้กินบ่ ฮะ ขอกินดิขอน้ำสกัดดิใส่ถ้วยน้อยให้วาดแน่ กินบ่ กินบ่ กินบ่ลูก กินบ่เปียกนะ ฮะไปซะไป ไปกินปะ ผู้สกัดที่แบ่งให้ได้ปะ กินบ่ กินไหม
น่ากินไหมอ่ะกินไหม
กินไหม กินบ่สกัดถามนะ กินบ่ กินก็ไปไปกินไป
กินไปไป
ไปไปไป
ไปไปไป
มาย่างลงมา
ไปไป
อึ๊บ โอ้ยกินเปียกกินเปียก ไป ย่างไป ย่างไปโต๊ะไป ย่างไปโต๊ะไป ย่างไปโต๊ะไปโต๊ะไป เดี๋ยวให้ชาวกาดแบกเปียกให้เอาถ้วยน้อยเด้อบวงพร้อมเด้อ นี่นั่งลงนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งข้างนี้ลูก นั่งข้างนี้ไว้ นั่งข้างนี้อันนั้นไว้ให้ชาวกาดนั่งนะ ໄປ ນັ່ງນີ້. ເອີ ນັ່ງໃສກໍນັ່ງໂລດ ມັນຊິຂວ້ຳໃສ່ຫົວນະ. ມັນຊິຂວ້ຳໃສ່ຫົວນະ. ໄປຮ້າຍກັນຊະ.
ບອກໃຫ້ງ່າຍຈັ່ງຕິ.
ແກງໄກ່. ໄອ້ທິດກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ ຫາກິນພ້ອມກັນ ອຸ່ນ.
ເນາະ.
ອຸ່ນເຂົ້າແລ້ວ. ເອົາແຕ່ເສັ້ນເນາະ.
ເອີ ເອົາເສັ້ນ ເອີ ຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ ເດັດໆໆ ແລ້ວກະເອົານ້ຳມັນໜ້ອຍໜຶ່ງຄ່ະ ໃສ່. ອີອ່າ ເບິ່ງ ນັ່ງຍ້ອນແຂ້ງ ນັ່ງຍ້ອນແຂ້ງ. ໂອເຄ ຍ້ອນແຂ້ງລົງ. ໄປ ໄປແລ້ວຍ້ອນແຂ້ງລົງບາດນີ້. ຍ້ອນລົງແຂ້ງນະ. ປິດນີ້ນະ. ເອີ ນີ້ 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 ອີຫຍັງອັນນີ້ ອີຫຍັງອັນນີ້ ອາຍແນ່ ອາຍປ້າລຸງ ປິດໄວ້. ຂອບໃຈກ່ອນ. ໃຈເດີ ສາວກາດ. ໃຫ້ວາດໜາກິນ.
ນ້ຳລະ ນ້ຳ ນ້ຳ ເອົາມາ ເອົາມາ ເອົາມາ. ອ້າວ
ເຈົ້າຊິກິນບໍ່? ເຈົ້າຊິກິນບໍ່?
ມັນມີຢາພິດ.
ຢາໄດ້ລູກ ມີຢາພິດໄດ້ ມີຂີ້ໄດ້. ເອົາໄມ້ ເອົາໄມ້ເຮົາ. ສາວກາດນີ້ ບໍ່ໃຫ້ວາດກິນ.
ມັນກິນບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ເອົາ ຂອງອີຫຼ້າກິນຕົວນີ້ເນາະ.
ດຽວກັນອີຫຼ້າ. ເຈົ້າຊິຕິດເຊື້ອບ້າມເພື່ອນແລ້ວ.
ປິດບໍ່?
ຕິດເຊື້ອບ້າ.
ເອົາ ກິນລູກ. ໃຊ່ວ່າເຈົ້າຢາກ ເອົາ.
ທີ່ນ້ອງຢູ່ພຸ້ນກະມັກກິນນັ້ນ ມັກມາຢາກກິນນ້ຳຈອກດຽວກັນເລີຍ. ເຈົ້າຊິຕິດເຊື້ອບ້າມື້.
ຕີອາທອງ ຕີກາດອາທອງ.
ຕິດເຊື້ອບ້າໃດ.
ເອົາລູກ ມາ. ໂອ້ ຂອບໃຈເດີສາວກາດ ບອກເດ້. ຂອບໃຈເດີສາວກາດ ໃຫ້ວາດ ອອກເດ້.
ເສື້ອນະ ເປັນຕາຊັງແທ້.
ເສື້ອອາໄດ້ຊື້ໃຫ້ຕົວນີ້.
ໂຕມັນກົມບໍ່ເນາະ.
ເອົາລູກ ອ້າມ ໂອ້ ຄົນເກັ່ງອັນນີ້. ແຊບບໍ່ລູກ? ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່ປຽກ?
ກິນຜູ້ດຽວ ເອີ້ນໄອ້ທິດ
ຫ້ອງໄອ້ທິດດູ ໄອ້ທິດກິນປຽກເລີຍເນາະ. ໄອ້ທິດຫຼິ້ນແຕ່ເກມຫາບໍ່? ບໍ່ກິນປຽກບໍ່ເນາະ?
ໄອ້ທິດກໍຫຼິ້ນແຕ່ເກມ.
ຮະ?
ບໍ່ຖາມມັນກໍບໍ່ກິນເຂົ້າກະ.
ໂທລະສັບນີ້ກໍເນາະ ເຄື່ອງໃດເດ້ບັດນີ້?
ບໍ່ກ້າບອກ. ຄັນອີເມຍມາເພິ່ນຫິວເຂົ້າ ເອີ ເພິ່ນຊິບອກຢູ່. ບອກອີເມຍໄປທອດໄຂ່ອີຫຍັງນະ. ເພິ່ນຊິກ້າໃສ່ຢູ່ເມຍ.
ເອົາລະ
ອຸ້ຍ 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 ອີຫຍັງອອກ?
ນັ່ງຈັບດີລູກ ນັ່ງຈັບດີ.
ອຸ້ຍ ຢືນ ອີຫຍັງອອກ?
ຢືນ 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 ລູກ ຢືນຂຶ້ນ. ຢືນ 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 ນີ້ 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 ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ຢືນຂຶ້ນ ຢືນ ລຸກໄປ ນັ່ງຈັບດີຊະ.
ปิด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  แซ่บอร่อย โอ้พัดลมพันหันไปทางนั้นเนาะ อ่อนเด้เนาะลูก อ่ะ โอ้เก่งเก่งเก่งเก็บกินลูก เก็บนะกิน
มื้ออื่นคือมื้อสุดท้ายที่จะไปถอนเฝือก กูรำคาญแทบตายแล้วเนี่ย รำคาญเฝือกเนี่ย มันละ
อร่อย
มันจะตายอยู่แล้วมันนะ เป็นไปยัง ไม่จอยไปไหน
จอยอาบน้ำนะลูก จอยอาบน้ำ
จังพ่อก็จังอยากแข่งมันนะจุ
มาพี่ลูกมาพี่ มาอย่างมาหาเฮ้ย
เจ้าสิล่มได้ล่ะ
มาเด้อมาเด้ออากินเบิดได้นี่ เอาไว้จ้ะ อากินได้นี่
ระวังเจ็บด้วยล่ะ
เอาไว้
ยังตัวน้อยอยู่
เอาไว้มีมาข้างนี้ไว้ <laughs> โอ้เก่ง
มูนบ่บ่
เข้าไปหาไอทิดเด้อจะเข้าไป
หมู่ก็เล่นเบิดหมู่เบิดเว้นเล่นน้ำกันเลยสองคน ตอนนั้นบักแตก
มาไว้ลูก
บัดนี้บ่เห็นบักแตกมาหลายมื้อแล้ว
อ้าม สั้นแล้ววะ ปกติเพิ่นบ่ค่อยกินอะไรนี่ เบิ่งอ้ายนะเข้าไปเบิ่งอ้ายในห้อง มาไว้ลูก
อ้ายคือเว้าผู้เดียวถือว่าแล้วว่า
อ้ายเว้าผู้เดียววะ ไอทิดเว้าผู้เดียวนะลูก ไอทิดเว้าผู้เดียวนะโอ้ไอทิดเมาบ่ลูกบ่
ไอ้ทิดเมาแดด บ่แม่นเมาแดดดอก
ไอทิดเว้าผู้เดียวบ่ลูก มาไว้มาไว้อาป้อนนี่ไว้ ยุงเลย มียุงเลยนี่
ไอ้ทิดนอนหลายจนเพี้ยนนอนแล้วบ่แม่นนอนแล้วนอน
มาไว้ลูกไว้ ไอทิดเล่นเกมเพี้ยนในอาทิตย์นี่ไก่เอาเข้าตู้เย็นแล้วถ้ามันบ่กิน น้ำข้าวปุ้นยังหลายบ่
หลายอยู่จักบูดหรือบ่บ่ฮู้ อุ่นกินอีก
บ่เทเข้าถุงแช่ตู้เย็นช่องฟิตไว้ เสียดาย อยู่เพื่อนใบกะเหลือหมอกไงแล้วว้าคือเก่งแท้วะ คือเก่งแท้วะ มื้ออื่นจักสิกินข้าวกับหยังอีก ให้รถตาเซิกมาหับเด้อ โทรบอกเราเลย เรามาหับอยู่เพื่อนในใบมัน มาไว้ลูก อ้าม <laughs> โอ้ เก่งอันนี้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ดี ปีนเปียกนำสาวกาดนี่
แอะ เก็บมาถิ่มแล้วว่าล่ะ เก็บมาถิ่มใส่ขยะนี่
ยัง
เพิ่นเฮ็ดเหี่ยแล้วเพิ่นเหยียบ เพิ่นสิเหยียบเพิ่นบ่ซะ
มาพี้ลูก มาพี้
มันก็เปื้อนแต่ว่า
ไอ้ทิด
ไอ้ทิด
กินข้าวกินน้ำนะไอ้ทิดเหรอลูก จะเล่นหลายเกมนั่นเนาะ ให้อายึดโทรศัพท์ได้เนาะ เอาไว้ โอ้ โอ้ เก่งอันนี้ โอ้ย หลานนี่เนาะ
ทิดนี่บ่เฮ็ดหน้าที่
มาพี้ มาพี้ลูก มาพี้ มาถิ่มพี้ มาถิ่มนำอาพี้ ถิ่มนำอาพี้ มาไว้ มาถิ่มพี้เหรอวะ ถิ่มใส่นี่ ถิ่มใส่อันนั้นลังนะ
มันอยู่ลังขยะเนาะ
อันนี้มีผักเลย มีกิน มีเศษผัก คายพริก
โอ้ เลือกมาแล้วเหรอ
โอ้ อีหล่ามีเศษผัก อีหล่าบ่กินนะลูกอะ
น้อยเดียวกินเลย
นี่บ่มีค่ะ อิ่มแล้ว อ่ะ
ให้หัวใหม่
จัก อ่ะ กินได้ค่ะ
หัวปานเห็นคน
อ่ะ สองคนนะ สองคนนะ ขี้อะ ขี้ไก่นวดได้ กินนี่ กินขี้ไก่นวดนี่
กินน้ำบัตรขี้
เขาหู้อยู่นะ ได้ก็
เอา กินขี้ไก่นวดนี่
เอา
กิน กิน จับเอา มันสิเหี่ย ขอบใจ ขอบใจอาได้ไหม ขอบใจอาไหม ขอบใจอาเด้อเนาะ กินให้เบิดเด้อซะเด้อ กินให้เบิดเด้อซะเด้อ อยากกินแล้วบ่เส้นเจ้านี่ลูก ว่านะ
เห็นบ่ ไอ้ทิดคุยสาวเห็นบ่
ไปใกล้แล้วไอ้ทิดผีบ้าได้เนาะ
อย่าไปใกล้ตีนไอ้ทิดเด้
อะลูกอะ ไอ้ทิดบ้าเด้ ไอ้ทิดเว้าผู้เดียวนี่ เนาะ น้องอยากเล่นนำ ไอ้ทิดก็บ่เล่นนี่ เอาไว้ มาไหม
ปานนั้นว่าอยากได้น้องสาวพี่
ปานนั้นว่าอยากได้น้อง บ่ได้ง่ายดอก เอาลูกมา วาสนา มาอ้ำแล้ว อ้ำแล้ว อ้ำ อ้ำ มาเร็ว คนเก่ง อิ่มแล้ว อ่ะ กินเด้อค่ะเด้อ สอนหลานนะ สอได้
วาสนาอาบน้ำแล้วยังล่ะ
อาบแล้วดอกลูก วาสนาอาบแล้ว มากินน้ำแล้วลูก กินบ่น้ำนี่ มากินน้ำแล้ว น้ำนี่ เฮ็ดหยังมัน หืม เฮ็ดหยังมันนี่ กินบ่น้ำนี่ กินบ่ เฮ็ดหยังนะ มา มา เอามาให้มา
แม่ลูกมันใหญ่กว่าเจ้าของว่ะ
เอา เออ นั่งอ้อมไปซั่นกะพร้อมแหละ กินบ่น้ำนี่ พอบ่ เอาอีกบ่ลูก โอเค พอยัง พอแล้วเนาะ จ้ะ โอเค สำหรับลุงในคลิปนี้ก็สิขอโตไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีวัชคูทุกคนเนาะ บายดีก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายพ่อ ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ เออ